สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel ใกล้เดือนเมษาแล้วชายไทยทุกคนเนี่ยคงรู้กันดีว่าเดือนเมษานั้นต้องไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็จะมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะได้ดำใครจะได้แดงก็วัดกันตรงที่เดือนนี้แล้วล่ะครับ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนเนี่ยมีความกังวลพอสมควรเพราะว่าบางคนเนี่ยได้งานที่ดีแล้วแต่ก็ต้องไปเกณฑ์ทหาร ไม่รู้ว่าจะได้แดงหรือเปล่า ถ้าได้แดงเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานนู่นนี่นั่นว่ากันไป ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำการได้ใบแดงนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าการเป็นทหารก็ได้เงินเดือนเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะได้เงินเดือนประมาณ เจ็ดแปดพัน ก็ตาม
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีหน่อยตรงที่กำหนดการมันยังเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วๆมายกเว้นปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทุกคนคงก็รู้กันว่ามันเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมาก็เลยต้องเลื่อนไป ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์การเกณฑ์ทหารมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้รู้ว่าวินาทีที่จกไหทองคำเนี่ยมันเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามันเริ่มกันเลย อ่าผมได้จับประมาณวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีที่แล้วแหละครับ เขาให้มาประมาณ เจ็ดโมง ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานสำคัญต้องไปเช้าๆหน่อย ผลปรากฏว่าไป แปดโมงก็ได้ ผมเห็นคนมา แปดโมงเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ซึ่ง แปดโมงเนี่ยเขาก็มีการเคารพธงชาติ แล้วก็มีการเปิดพิธีงานให้พวกพันโทอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดงานอะไรทำนองนั้น แล้วเขาก็จะเรียกคนที่ผ่อนผันให้มาทางนี้ว่าเฮ้ยใครที่ผ่อนผันนะมาทางนี้ ผมเนี่ยตกใจตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพราะว่าคนที่ผ่อนผันน่ะมีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะลูกแบบพุบพับพุบพับมีเป็นร้อยผมแบบเอาแล้วเหลือนี่ล้อมแหลมเอาแล้วเอายังไงดีวะเนี่ยแล้วใบแดงก็เยอะด้วยสวยแล้วเอาวะยังไงก็ต้องจับอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่อยากเป็นคือคนมันไม่อยากเป็นจะให้มาบังคับให้เป็นทหารมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันมันไม่มีความสมัครใจที่อยากจะเป็นมันก็ไม่รู้ว่าจะบังคับไปทำไมแต่กฎก็ต้องเป็นกฎก็เออยังไงก็จับแต่ยังดีที่มีเพื่อนให้คุยให้ระบายความเครียดมันก็เลยไม่เครียดไม่กังวลเท่าไหร่จากนั้นผมก็นั่งรอไปสักพักหนึ่งเขาก็เรียกเรียกให้ไปทีละคนทีละคนทีละคนเลยเรียกเรียกรอรอนั่งรออย่างเงี้ยเรียกเรียกไปเรียกไปพอถึงตาผมเขาก็เรียกไปแล้วก็เอาสกอตเทปแปะไว้แล้วก็เขียนเบอร์ยี่สิบผมไม่รู้ว่ามันเป็นเบอร์อะไรก็ไม่รู้ก็ช่างมันจากนั้นเขาก็ให้ยื่นเอกสารนู่นนี่นั่นแล้วก็วัดความสูงหน้าอกน้ำหนักนู่นนี่นั่นจังหวะนั้นน่ะถอดเสื้อแล้วนะถอดเสื้อเสร็จปุ๊บก็ให้มายืนเรียงกันประมาณสิบคนแล้วก็ยื่นนิ้วออกมาเขาจะดูว่านิ้วกุดหรือเปล่านิ้วพิกงพิการหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พอตรวจร่างกายยื่นเอกสารเอกสารเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ไป พักทานข้าวตอนนั้นน่ะเที่ยงกว่าละให้พักทานข้าวรออะไรเงี้ยซึ่งผมมีเพื่อนอยู่สองคนที่เรียนห้องเดียวกันมาจับอีกคนนึงเนี่ยน้ำหนักไม่ผ่านเพราะว่าตัวเล็กโอเคมันรอดละกลับบ้านได้แต่มันจะอยู่รอเชียร์ว่าใครเป็นยังไงเงี้ยมันอยู่รอเชียร์ผมกับเพื่อนอีกคนนึงส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าที่เคยเรียนตั้งแต่ในประถมมันก็ย้ายโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเจอกันตอนที่เกณฑ์ทหารพอดีก็เลยได้พูดคุยกันแล้วมันก็มีเพื่อนมาอีกรวมแล้วเนี่ยห้าคนมานั่งสนทนากันว่าใครจะเป็นยังไงชะตาชีวิตของคนเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างซึ่งก็มี topic ที่ต้องถกเถียงกันว่าใบแดงเหลือเท่าไหร่บางคนก็ไปสืบมาเลยว่าใบแดงเหรอกูว่ามันมีสักห้าสิบใบแล้วคนที่สมัครอีกนู่นนี่นั่นสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็มีข้อมูลมาบอกว่าใบแดงเหลือยี่สิบสี่ใบใช่บอกว่าประมาณนั่นแหละยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนั่นแหละและในระหว่างวงสนทนานั้นนะก็มีเรื่องราวแปลกๆหรือว่ามีเหตุการณ์แปลกๆที่ผมรู้สึกว่ามันมันก็แปลกดีนะคือคือผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ใบแดงยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยไปซื้อชาไข่มุกมันได้ไข่มุกสีดำผมได้สีแดงผมแบบแปลกๆว่ะคนอื่นในวงอ่ะได้สีดำหมดผมได้สีแดงคนเดียวคนอื่นซื้อร้านเดียวกันอ่ะได้สีดำผมได้สีแดงแล้วเขาก็แซวเลยเอ้ยไอ้น็อตเป็นลางแล้วมึงมึงได้ไข่มุกสีแดงเรียบร้อยแน่ทบหนึ่งไปเลยเชียงใหม่นู่นไปสักพักหนึ่งเขาก็เรียกไปคราวนี้เนี่ยเรียกไปจับใบดำใบแดงแล้วและเขาเนี่ยก็ได้ให้โอกาสว่าใครจะสมัครอีกหรือเปล่าถ้าไม่สมัครแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มพิธีการนู่นนี่นั่นว่ากันไปแล้วก็จะจับใบดำใบแดงแล้วซึ่งผมก็มารู้ทีหลังว่าคนเหลือทั้งหมดเนี่ยแปดสิบคนจากร้อยกว่าสมัครไปเอ่ยไม่ผ่านเกณฑ์เอ่ยประเภทที่สามเอ่ยนู่นนี่นั่นเหลือแปดสิบคนแล้วใบแดงน่ะเหลือยี่สิบสี่คนนั่นหมายความว่าหลักการคณิตศาสตร์นั่นก็คือหนึ่งต่อสี่จับสี่คนจะมีใบแดงโผล่มาหนึ่งใบผมรู้สึกในตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยมันไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะเว้ยมันมีโอกาสนะเว้ยที่เราจะได้ใบแดงเนี่ยแล้วก็มีลางสังเห่าว่ากูได้ใบแดงแน่นอนยังไงอย่างนั้นแหละครับและเขาเนี่ยก็ให้แบบโชว์ว่าในไหไม่มีอะไรนะบริสุทธิ์ปลอดโปร่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยๆใส่ใบดำทีละใบสองใบสามใบเนี่ยแล้วนับด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ใบแดงลงไปปุ๊บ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 เขย่าเขย่าเขย่าแล้วเขาก็ให้ตัวแทนของคนที่จับเนี่ยไปเขย่าอ่าเขาก็เรียกไปอ่าคนหน้าสุดลุกปุ๊บมันก็เขย่าพอเขย่าไปเขย่ามาชิบหายฝาหลุดเอาแล้วลางไม่ดีแล้วมันนี่คือหน้าเสียแล้วนะฝามันหลุดอ่ะแบบป้งก็ลงก็ลงเอาเอามันก็รีบเก็บมาปุ๊บเขย่าเขย่าต่อมันแบบหันมาบอกเพื่อนเอาแล้วกูซวยแล้วตอนนั้นอะอะไรที่เกิดขึ้นอะเหมือนกับลางไม่ดีหมดเลยแบบมันเหมือนมันใจมันไม่ดีตั้งแต่ตอนพักเที่ยงแล้วอะแล้วเขาก็เริ่มจับซึ่งทฤษฎีที่ผมบอกว่าหนึ่งต่อสี่เนี่ยมันไม่ได้ผลเลยมันมั่วกันไปหมดดำแดงดำแดงนู่นนี่นั่นแล้วผมเนี่ยก็มาจับไต่ได้ว่าทฤษฎีที่มันส่วนใหญ่ที่มันจะเป็นน่ะนั่นก็คือมันจะดำมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบแล้วมันก็จะโผล่แดงออกมา ส สองถึงสาม ใบติดกันอย่างนี้เลยดำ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 หกปุ๊บมันก็จะแดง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 สามใบแล้วก็เปลี่ยนมาดำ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 เจ็ดใบปุ๊บแล้วก็โผล่มาแดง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 เงี้ยเรียงกันอย่างเงี้ยใบดำเนี่ยจะเรียงติดกันไม่เกินแปดใบแล้วก็ใบแดงเนี่ยจะเรียงกันไม่เกินสามใบโผล่มาสี่ใบแค่ครั้งสองครั้งเองผมจับจังหวะได้ตอนนั้นนะและสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือผมลองมองไปรอบๆเนี่ยผมเห็นอย่างหนึ่งคือทุกคนไม่มีสีหน้ายิ้มแย้มอะไรเลยเขารู้สึกกังวลอะไรบางอย่างผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็ไม่มีใครแบบตลกโปกฮาไม่มีใครพูดอะไรกันเลยนิ่งเงียบแล้วก็จดจ้องกับคนที่เดินไปจับเท่านั้นมันมีอยู่กลุ่มกลุ่มนึงที่อยู่ข้างหลังผมผมเนี่ยจับประมาณคนที่หกสิบพวกข้างหลังเนี่ยมันก็แบบจะเชียร์แบบใครที่ได้ใบแดงเนี่ยเออดีใจเว้ยโอ้ย แดงเหลือยี่สิบแล้วเว้ยแดงเหลือยี่สิบ สิบเก้าแล้วเว้ยสิบแปดแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แบบแสดงความเสียใจหรือว่าให้กำลังใจแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอ้ยแดงเว้ย yes yes พอคนอื่นได้ดำโอ้ยดำอีกแล้วมันประมาณนั้นเลยมีแค่กลุ่มหลังเท่านั้นที่มันโวกเวกโวยวายเสียงดังส่วนคนข้างหน้าเนี่ยก็เงียบสนิทอะไรทำนองนั้นมีคนจับมาเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าใกล้ผมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเพื่อนผมที่กำลังจะได้จับแล้วเนี่ยมันควักมาเลยห้อยคอเต็มมาเลยอะไรก็ไม่รู้ปลีอีลุงตุงนางเต็มไปหมดโอ้ห้อยมาโคงข้างโคงข้างกงเก้งกงเก้งมันสวดมนต์ใหญ่เลยมันสวดคาถาเมตตามหานิยมอะไรของมันก็ไม่รู้เสร็จปุ๊บไปจับดำเว้ยเออเว้ยพอเสร็จปุ๊บมันก็ไล่ๆเข้ามาเรื่อยๆจะถึงตาผมละสถิติส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือใบดำใบแดงเนี่ยติดติดกันใบดำเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบติดกันส่วนใบแดงเนี่ยนั่นก็คือ สองถึงสี่ ใบติดกันแล้วมันก็มาอย่างนี้เลยครับดำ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 แล้วก็ดำ
ชิบหายหมดแล้ว
กูดำเก้าใบและผมเป็นคนที่สิบที่จะต้องไปจับทำยังไงอ่ะไม่เคยมีสถิติไหนมาก่อนที่จะได้ดำเก้าใบติดกันอย่าว่าแต่ดำเก้าใบเลยแปดใบยังไม่เคยมีเลยสูงสุดมีแค่เจ็ดใบเอาแล้วกูแบบโอ้ ตอนนั้นนี่ผมหูอื้อนะไม่แบบเหมือนความคิดมันขาวไปหมดแล้วแบบมันคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะเออว่าเป็นก็เป็นว่ามันไม่มีอะไรให้คิดแล้วอ่ะเดินไปจับปุ๊บเขาบอกว่ามันจะเด้งเข้ามือพวกรุ่นพี่อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันจะบอกว่ามันจะเด้งเข้ามือแต่ของผมไม่ใช่เว้ยมันเหมือนแบบแม่เหล็กที่ดูดมือผมน่ะไปจับมันแล้วก็ดึงขึ้นมาในช่วงนั้นน่ะคือช่วงวินาทีที่แบบเงียบสนิทอ่ะมันไม่ได้ยินอะไรแล้วอ่ะ yes ว้าวได้เว้ยดำ yes ผมโคตรดีใจกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกผมรู้สึกอย่างนั้นได้เลยแต่ผมเนี่ยลืมอย่างหนึ่งนั่นก็คือผมลืมดูคนที่สิบเอ็ดว่าเขาได้ดำหรือแดงผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วพอได้ดำเสร็จปุ๊บเขียนเอกสารเอกสารปั๊มลายนิ้วมือปุ๊บกลับบ้านเลยนอนสุดได้โล่งอกเลยแล้วก็สิ่งที่น่าดีใจเนี่ยนั่นก็คือไอ้พวกเพื่อนผมที่ตั้งวงคุยกัน สี่ห้า คนอะไรเงี้ยรอดหมดเลยเว้ยได้ดำหมดทุกคนเลยผมก็เออเว้ยดีแล้วเว้ยเพื่อนกูได้ก็ดีใจแล้วล่ะ มันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์หรือว่าเรียกว่าประสบการณ์ได้ไหมได้นะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายไทยหลายๆคนเนี่ยควรจะได้เจอมันแล้วก็รู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นดีนะตอนจับใบดำใบแดงเนี่ยไอ้ไหสีเขียวๆเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ใช่ไหพลาสติกอะมันเป็นไหแบบส่งมาจากสวรรค์น่ะที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรายังไงอย่างนั้นแหละครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ยังไงก็จะถึงเมษาแล้วจะถึงกำหนดการของชายไทยทุกคนนะครับผมก็เอ่ออวยพรแล้วกันว่าใครอยากได้ใบดำใบแดงก็ขอให้ได้ตามสมปรารถนาทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับได้ใบดำก็ดีใจด้วยนะครับเราจะได้เดินทางในสิ่งที่เราอยากเดินส่วนคนที่ได้ใบแดงก็เป็นแค่ปีสองปีเองก็อดทนเอาแล้วกันนะครับการเป็นทหารมันก็ไม่ได้มีข้อเสียสักทีเดียวหรอกครับมันมีข้อดีเยอะแยะไปได้กฎระเบียบนู่นนี่นั่นขอให้โชคดีแล้วกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ